นั่ง โอ้โหแล้วเต่าอยู่ไหน เดมี่เต่าอยู่ไหนคะ เดมี่เต่าอยู่นี่เต่าอยู่นี่ดีแลนอยู่นี่ ไหนยิ้มเดมี่ยิ้มหน่อยให้ตรงนี้หน่อย แล้วปากอยู่ไหน แล้วจมูก แล้วคิ้วอะคะ อ๋อแล้วหู โอ้โหแล้วคิ้วคิ้วอีกโอเคแล้วตา ตาโอ้ใช่ แล้วฟันนะฟัน ยิงฟันหน่อย
That's a little turtle and a big turtle.
โอ้ยฟัน โอ้โหอ่ะมีช่วยดึง เอาไม่กด โอ้โห โอ้โห ฮะ โอ้โห อ่ะวันนี้ช่วยดึง อ่ะเดี๋ยวนี่ส่งมา นี่ส่งมา <laughs> เอ้ยปรบมือเย้ อืมอืม